สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาชมพระปิดตา พระหมวดที่ผมชอบเหมือนเดิม อันนี้เป็นพระปิดตาเนื้อผงคลุกรักนะครับ อันนี้เป็นปิดตาค่อนข้างเก่าพอสมควรนะครับ เป็นของหลวงพ่อครนนะครับ วัดบางแซะหรือวัดอุตมารามนะครับ นะครับ วัดนี้นะปัจจุบันอยู่ที่รัฐกลันตันประเทศมาเลเซียนะครับ นะครับ หลวงพ่อครนเนี่ยถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์รูปเดียวนะครับ ที่อยู่ที่ต่างแดนนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงมาก มีทั้งพุทธศาสนิกชนชาวไทยและมุสลิมนะครับ ให้ความเคารพนับถือท่านมากนะครับ ทั้งไทยมาเลแล้วก็สิงคโปร์นะครับ ว่ากันว่าท่านเป็นผู้ที่มีวาจาวาจาสิทธิ์นะครับ สมัยก่อนเนี่ยที่ท่าแซะเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นดินแดนของไทยเนาะ สมัยก่อน สมัยรัชกาลที่ห้าครับ สมัยที่เรายังเป็นสยามมีข้อพิพาทกับอังกฤษนะครับ สมัยรห้านะครับ ที่อังกฤษ อังกฤษยึดครองมาเลได้นะครับ แล้วก็อังกฤษก็อ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่รัฐกันตันของเราไซบุรีตรังกานูนะครับ เพราะสมัยนั้นนะมันเป็นดินแดนคาบเกี่ยวในการปกครองของสยามเรานะครับ หลังจากยึดยึดครองมาเลได้แล้วนะครับ มาเลเซียได้แล้วนะครับพ่อรห้าเราก็จึงทรงตัดสินพระทัยนะครับ ยอมสละพื้นที่คาบเกี่ยวเนี้ยให้กับอังกฤษไปครับ เพื่อเพื่อลดข้อพิพาทและข้ออ้างในการที่จะทำสงครามรุกรานเราครับ เพราะนั้นดินแดนทั้งสามที่เนี่ยกันตันไซบุรีตังกานูเนี่ยนะครับ ก็เลยตกเป็นของมาเลไปนะครับ ว่าบางแซะก็เลยอยู่ที่รัฐกันตันประเทศมาเลเซียนะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะครับ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็จะมีหลากหลายเหมือนกันนะครับ แต่ที่มีค่านิยมสูงสุดก็จะเป็นหมวดของพระปิดตานะครับ ซึ่งพระปิดตาเนื้อเนื้อผงคลุกรักอย่างนี้นะครับ ก็จะสร้างตั้งแต่ยุคแรกครับ ยุคต้นๆสร้างประมาณพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ครับ ตอนที่ท่านสร้างออกมาก็จะมีรายละเอียดหลากหลายพอสมควรนะครับ อย่างเช่นบางองค์เนี่ยท่านก็จะจานยันเนี่ยทั้งองค์เลยนะครับ ทั้งองค์ไม่มีที่ว่างเลยนะ จานหมดเลยนะครับ เนี่ยแขนขาหน้าหลัง แล้วท่านจะมีรู้สึกว่าจะมียันประจำของท่านอยู่อยู่ยันหนึ่งเรียกว่ายันอะไรผมจำชื่อไม่ได้ละนะครับ แต่นี้ก็มียันหลัง แล้วองค์ไหนถ้าถ้าถ้าไม่มีจานยันเนี่ยท่านก็จะจานรู้สึกเป็นกระดาษสามครับ แล้วก็ฝังอยู่ในองค์พระนะครับ แต่องค์นี้เห็นมีข้างหลังอยู่อยู่ยันหนึ่ง พระปิดตาของหลวงพ่อครนเนี่ยครับ ถือว่าเป็นพระปิดตาที่ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของภาคใต้เลยนะครับ จริงๆท่านก็ยังมีพวกพระเหรียญนะครับที่มีชื่อเสียงก็ยังมีพวกพระเหรียญดอกจิกนะครับปี สองพันห้าร้อย นะครับแล้วก็พระเหรียญรุ่นสองนะครับเป็นเหรียญแบบรูปไข่นะ พอต่อมาประมาณปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบ ท่านก็ยังสร้างพระปิดตาซึ่งเป็นเนื้อผงนะครับเนื้อชินตะกัว นะครับแล้วก็ทำจากเขาวัวบ้างเขากวางบ้างเขาควายบ้างเงี้ยครับแล้วทำจากไม้นะครับพวกไม้แก่นแก่นไม้แดงแกะอะไรพวกนี้ครับนะครับ พิมพ์ก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ นะครับเป็นพวกพิมพ์จัมโบ้บ้างพิมพ์จำพิมพ์ใหญ่จัมโบ้ใหญ่ชะลูดอย่างเงี้ยพิมพ์ใหญ่ต้อนะครับ นะพิมพ์แบบมีหูหรือไม่มีหูอย่างเงี้ยครับนะครับแล้วก็ยังมีพิมพ์พิเศษที่เป็นพวกพิมพ์กลีบบัวเงี้ยสองพิมพ์สองหน้าพิมพ์รูปเหมือน เอกลักษณ์ของพระปิดตาของท่านที่เป็นที่เป็นแบบ ที่จดจำของ พุทธศาสนิกชนหรือลูกศิษย์ลูกหาท่านก็คือพระปิดตาท่านมีลักษณะเหมือนคนนะครับนะถ้าเป็นเนื้อชินตะกั่วองค์จะใหญ่มากแล้วก็เหมือนคนแล้วก็ปิดปิดปิดตาแบบปิดทั้งหน้าเลยนะครับนิ้วมือจะยาวแล้วก็มีจานอักขระทั้งองค์เลยนะครับผมเคยทำคลิปของเรามีอยู่องค์หนึ่งเนาะเคยทำคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้นะครับอันนั้นเป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงคลุกรัก หลวงพ่อคนเนี่ยในสมัยก่อนนะครับชาวบ้านแถบนั้นเรียกท่านว่าหลวงพ่อลิ้นดำเพราะท่านมีปานดำที่ลิ้นนะครับนะครับท่านเกิดที่บ้านบ้านแซะเนี่ยครับนะครับเมื่อพศสองพันสี่ร้อยสิบเก้า แล้วท่านก็บวชที่บางแซะเนี่ยครับ ท่านก็ อยู่กับอุปัชฌาย์อาจารย์นะครับ สองสาม ปีนะครับแล้วหลังจากนั้นก็กราบลาท่านอุปัชฌาย์ แล้วก็ธุดงค์ทั่วภาคใต้ นะครับท่านก็ศึกษาทั้งปริยัติปฏิบัติแล้วก็ท่านก็สนใจมากในเรื่องของพระเวทวิทยาคมนะครับ นะครับท่านก็เลยศึกษาจากเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายๆรูปทางภาคใต้ในสมัยนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อปานวัด วัดโคกสมานคุณนะครับที่หาดใหญ่นะครับหรือหลวงพ่ออินที่ตากใบอย่างเงี้ยครับ แล้วท่านยังฝากตัวเป็นศิษย์สำนักเขาอ้อนะครับซึ่งถือว่าเป็นตักกศิลาของทางภาคใต้นะครับ อันนี้ครับฝากตัวกับกับอาจารย์ทองเท่านะครับแม้แต่ขุนพันธ์เราก็นั่งเขาอ้อเหมือนกันนะครับ นะครับ ท่านศึกษาจนเมื่อท่านสำเร็จแล้วนะครับท่านก็เลยธุดงค์กลับไปที่จำพรรษาที่ที่ท่าแซะครับ แล้วก็ได้เป็นเจ้าวาดอยู่ที่วัดท่าแซะนั่นนะครับ ท่านมีตำแหน่งก่อนที่จะมรณภาพนะครับตำแหน่งสุดท้ายของท่านเนี่ยท่านเป็นถึงเจ้าคณะใหญ่รัฐกลันตันนะครับ นะครับแล้วก็ทางกรมศาสนากำลังจะแต่งตั้งท่านเป็นถึงพระราชาคณะนะครับแต่ทีนี้ท่านมรณภาพลงไปก่อนนะครับท่านมรณภาพเมื่อเดือนพฤศจิกายนสองห้าศูนย์ห้า นะครับแต่ทางกรมศาสนากำลังจะแต่งตั้งท่านเป็นพระราชาคณะ ตอนธันวาครับเพราะนั้นท่านก็เลยมรณภาพลงไปซะก่อนตอนมรณภาพท่านอายุแปดสิบแปดปีนะครับหกสิบเจ็ดพรรษา นะครับ ก็ วัตถุมงคลของท่านก็จะเน้นเรื่องคงกระพันชาตรีเป็นหลักนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดเมตตามหานิยม นะครับ อันนี้ก็เป็นพระน่าสะสมองค์หนึ่งนะครับ เราจะมีของหลวงพ่อครนอยู่เนี่ยสะสมไว้แค่สององค์นะครับ มีปิดตาก็มีเนื้อผงคลุกรักนี้กับเนื้อ ชินตะกั่วที่เคยให้ให้ชมในคลิปก่อนๆไปแล้ว นะครับ อันนี้ก็จริงๆองค์จริงนี่สวยงามมากนะครับ เนื้อสวยมากถ้าลงกล้องแล้วจะเห็นริ้วรอยรายละเอียดเนี่ยสวยงามจริงๆนะครับ โอเคครับก็ ถือว่าเป็นของสะสมนะครับ สวยๆที่เอามาให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับ เช่นเคยครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรหรืออยากต่อเติมรายละเอียดความรู้ต่างๆนะครับ ที่ผมยังให้ไปแล้วยังไม่ครอบคลุมนะครับ ยังขาดตกบกพร่องอะไรก็ช่วยช่วยเติมเติมเต็มให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็จะติชมยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เรายินดีรับฟังนะครับ แล้วก็ยินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ เข้ามาดูพวกเรานะครับ โอเคครับ อย่างนั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ